อีกไม่นานเจ้าขุนแผนแห่งแคว้นพะเยาก็จะเสด็จมาถึงเมืองเราแล้ว เราต้องเตรียมพร้อมกำลังทหารให้ดี
ขอเดชะ
มิเช่นนั้นจะอายเขาได้
ขอเดชะเสด็จพ่อและเสด็จพ่อน่ะมั่นใจหรือเปคะว่าเจ้าขุนแผนแคว้นพะเยาเขาจะยอมมาร่วมมือกับเราจริงๆนะเปคะ
ทำไมพ่อจะไม่มั่นใจล่ะลูกพ่อได้เอาความสวยความสาวของเจ้าไปเป็นตัวประกันแก่เจ้าขุนแผนยังไงเจ้าขุนแผนต้องยอมแน่
ถ้าอย่างนั้น หม่อมฉันก็จะใช้เสน่ห์ความเป็นหญิง ยั่วยวนให้เจ้าขุนแผนแคว้นพะเยามาหลงรักมาร่วมรบแทนเราให้มาตายแทนเราให้ได้เลยเบคะ
ดีลูกต้องอย่างนี้สิ
แต่ขอเดชะพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อ ในการที่ขุนแผนมาร่วมรบในครั้งนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะมีชัยชนะเสมอไป เพราะที่ตั้งของเมืองไงนั้นอยู่บนที่ราบสูงยากนักที่ข้าศึกจะโจมตีเข้าไปได้
ก็เรื่องนี้แหละที่พ่อหนักใจ พ่อนะตั้งใจจะหาสปายสายลับไปสืบดูหอคูประตูรบในเมืองงาย แต่ก็ไม่ยังไม่มีใครอาสาไปเลยนะลูก
เสด็จพ่อ นี่เมื่อไม่มีใครไปแล้วก็ของฉันคำภูจะขอรับอาสาไปเป็นสปายสายลับด้วยตัวเองพระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่คำภู
นี่คำภู มันจะดีเหรอลูกอันตรายมากนะลูก
เสด็จพ่อเกิดเป็นลูกผู้ชายจะทำดีเพื่อแผ่นดินบ้างขอไม่อายหรอกพระเจ้าค่ะ
แต่ แล้วว่าแต่พี่น่ะจะไปกับเขาหรือเปล่า
หม่อมฉันไม่ไปไหมคะ
ทำไมล่ะ
ฉันกลัวอดผัวตายไหมคะ
โอ้โห
เดี๋ยวไปด้วยกันนะไปกับพระองค์ท่าน
ตายแล้ว